โอเคมาพี่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยโรงหมอนานาชาติสวรรณเขตเนาะ อ่าเอกชนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หม่องบ่เตียงบ่เตียงกับสาวใบเฟิร์นมามาฝากท้องอยู่นี่เนาะ อ่า
สบายดีเด้อ
โดย สบายดีเด้อเจ้า
อันนี้เฉพาะค่าห้อง
เจ้า
อันนี้ค่ายาเบ็ดเสร็จก็ประมาณเท่านี้
เจ้า
เท่าใดเท่าใดอ่ะ
คร่าวๆ แต่ถ้านอนเจ็ดคืน
สิบเก้าล้าน
เออประมาณถ้าไม่มีอาการอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่ามันอยู่ที่อาการคนไข้อันนี้แค่คร่าวๆอันนี้เฉพาะค่ายาฆ่าเชื้อกับ
เจ้า เจ้า เจ้า
ค่าห้องอืมเพราะ
อื
นี่
ม
ประมาณ
ประมาณ
ต่อวันจะรวมค่ายาค่าห้องสองล้านแปด
สอง
อันนี้กรณีว่าบ่มีตัวอื่นมาแทรกซ้อน
บ่มีอาการแทรกซ้อนเออ
เฉพาะในโลกนี้เนาะ
เฉพาะมินิออย
เออ
อ่า
อืมแต่ว่าอยู่นี่ก็รักษาได้เนาะเจ้าเนาะ
แล้วมันอาจจะมีโรคอื่นแทรกซ้อน ใช่ค่ะ
ได้
ได้ได้
รักษาได้
อ๋อ
ตัวยาเดียวกัน
เอ
ตัวยาเดียวกันเนาะพี่
อ
ใช่เหมือนกันหมดเลย
โดย
ตัวยาเดียวกันกับฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่เหมือนกันหมด
อืมพี่น้องเอ้ย อ่าๆมีแต่รวมรวมอันอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ก็
คร่าวๆ
สิบ
ร้านสิบเก้าล้านเออ
สิบเก้าล้าน
เก้าล้าน
อันนี้มันไล่ให้แบบ
เข้าเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกไงเออ
คร่าวๆ
คร่าวๆอะไรตัวนี้พี่น้องประมาณเก้าล้านซะ
เออคร่าวๆเออ
แต่ว่าอยู่ในที่นี่แหละ
อ่า
น่าจะราคาประมาณนี้
อืมถ้าไม่มีอะไรแทรกซ้อนหรืออาการเขาไม่ได้หนักลง
อาจจะถือกว่านี้เล็กน้อยหรืออาจจะแพงกว่านี้เล็กน้อยก็แล้วแต่เนาะ
ถ้า อืมใช่
ติดตามเบิ่งอีกเนาะ
ว่าบ่ได้
โอเคแล้ว
เออ
สำนีนะ
เก้าล้าน
อืม
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
แขวงกับ
เนาะ
อ่า
บนรุ่นอื่นนี่หลายดอก
ไม่ไม่ไม่ต่างกัน
แหมของตัวยาอันเดียวกันเลย
อืมไม่ต่างกันเพราะว่าโรงพยาบาลแขวงต้องวิ่งไปซื้อยาเองแหละ
อ่า
อ่า
เออ
อันนี้เพิ่นดูแลให้เลยครับ
บางทียาก็ไม่มีอีกเออเหมือนกัน
อ่า
คืออาหารการกินเนาะ
อยู่นี่ทั้งท่าน
ใช่
ข้าวน้ำซ้ำปลา
หมอเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพร้อมสามมื้อ
เพิ่นดูแล
คนเจ็บ
เลี้ยงเฉพาะคนไข้นะ
คนเจ็บคนเจ็บ
ไม่ญาติไม่เลี้ยงญาติเลี้ยงญาติ
ญาติญาติบ่เลี้ยง
เรียกญาติคนตั้งหาเลย
ญาติไปหาเอง
แต่ว่าคน
ญาติไปหาน้ำหาข้าวกินเอง
คนเก็บต้องห่อมาเอง
เออ
ห่อเข้ามา
ห่วยกันว่าเลี้ยงญาตินะ
ญาติคนเจ็บ
แย่ครับ
ปุ๊บครอบครัวมันนั่งกิน
อ่า ห้องห้องเดียว
ห้องเดียวครับ
คนเดียว
อันนี้คนไล่ห้องเดียวเด้อ
ราคาห้องเดียวของเรายังไม่มีห้องรวมห้องรวมไม่ได้เปิดแล้วเดิมมันมีห้องรวมอืม
อ่า
มีมีหม่องญาตินอนได้จักคนครับจักคน
โอ้โดยก็
ประมาณสามคนได้ถ้าจะเอาอืมไม่เกินนี้
อ๋อประมาณนี้แหละ
สามคนสี่คนก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
สามคนสี่คนจะแน่นไปแหละ
อ่า
อ
อืม
อย่างเก่งเอามาเฝ้า
ไหนจะเตียง
ืม
สองคน
คนไข้เออไม่
อย่างเก่งก็ได้
อืมมี
เกิน
มีแต
ถ้านั้นจะเยอะเกินเดี๋ยวต้องขออนุญาตเลย
่ มันตกอยู่สอง สองล้านแปดต่อมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่าหรือว่า
รวมทั้งค่ายาค่าหยังเบิดเลย
รวมเอ่อแม่นแม่นรวมแม่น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 รวมเบิดเลยเดี๋ยวรถเพิ่นเข้าก่อนบ่เชีย อืม
ใช้เบิ่งหักขอเบิ่งบิล
อ่ะขอเบิ่งก่อนเพิ่นคร่าวๆให้ซื่อ
นี่ค่าห้องล้านห้าเนาะ
ๆแม่น
ต่อวันหรือว่าต่อมื้อ
แม่น ประมาณเอ่อประมาณมื้อละ สี่พัน บาท มื้อละ สี่พัน บาท
มื้อละสี่พันบาท
แม่นมื้อละ สี่พัน บาท
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม
อันนี้เพิ่นคร่าวๆพี่น้องเอ้ยสิบเก้าล้านหกแสนแต่ว่าถ้ามีโรคหยังมาเพิ่มเติมก็จั่งว่ากันอีกเด้อบัด
แม่นมื้อละมื้อละ สี่พัน บาท หารกันเอาลงรถเลยเพราะว่าตอนแรกว่าสิไปแข่งแต่ว่ามันเฮาย่านมันห้องมันแออัดเพิ่นพอต้องอยู่ห้องรวมตอนนี้บ่ลีกับบ่เชียงตัดสินใจว่าให้เอามาเอกชนแหละและมันอันน่ะมันอิสระเป็นห้องส่วนตัวเนาะถ้าไปแข่งแต่ต้องได้อยู่ห้องรวมเฮาก็เลยอ่ะโอเคอยู่นี่
ก็อีกปัจจัยหนึ่งเนาะ
บ่ บ่เป็นหยังเนาะ
เอาก็มีแต่
ไปมีแต่เอาลงเลยลงเลยลงเลย
ใจว่าเอาแบบได้เลยเนาะ
เจ้าหน้าที่นี่
ไอ้ไอ้
มาทางนี้ก็ได้เอาเอาไปล่อมา
โอเค
ล่อนั่ง
อันนี้คือเอกชนอยู่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องให้พ่อเฒ่าเพิ่นมารักษาตัวอยู่นี่
คนไข้เดินได้นะพี่
ต่อบ่ได้เข้ามือบ้านเลยได้เนาะ
ต่อมาพี่ด้วยเนาะ
มาต่อห้องหมอลาวเฮาพี่เลย
ต่อจากมุกแล้วก็พ่วงเข้ามานี่เลยเออมาลาวมาเลย
มื้อละ สี่พัน บาทหารกันคนละอ่าพันกว่าบาทต่อมื้อสู้ไปนั่นแหละเฮ็ดได้ได้
แม่นแม่
เอ่อคนละพันห้าโดยประมาณ
เอาเอาย่างได้บ่
บ่เพิ่นจะเอารถมาบ่
รถมาบ่
ค่อยๆได้พอ
บ่เนาะ
ตาโอเคอยู่บ่พอ
เป็นหยัง
ได้อยู่ได้อยู่อืมเดี๋ยวปิดกล้องก่อนไปใช้น้องๆเพิ่นไปใช้เพิ่นเลยเข้าห้องน้ำบ่
เนาะของนำ
<laughs> พี่น้องมีแต่สิมาจ่ายบ่ว่าจ่ายดีกว่าช่วย
โอ้ย
ช่วยค่าน้ำมันไอ้
ซอยกัน
ไอ้หยุดดีกว่าพี่น้องบ่ว่าว่าจ่ายมันคือจ้างคือหยังโพดเนาะ เอ่อซอยเพราะว่าเราก็ลบไปลบมาอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นที่อาสาเด้
มีแต่สิไปโต้บ่ไอ้
สิมีเคสมาแต่สุย
ปอดโธ่เมืองหยังก่อทางน่ะ
บ้านบึกทงเมืองจำพร
บ้านบึกทงบึกดงบึกทงเคยไปขายหมักนัดอยู่ตะกี้เขาเคยไปเลย
อยู่สุย
ทางทางชุยแม่น
แม่
อืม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 
บ้านบึกทง เคสด่วนจะไปไทยเขากำลังลงมา
สิไปมื้อนี้เลย
แม่มาฮอดแล้วสามโมง
ทันอยู่บ่
ทาน
โอ
ข้ามไปไท้ยอีกบ่
แม่
กำลังทุ่มหนึ่ง
แต่เวลาประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีเขาแล่นมา
บ่เพิ่นสิมาส่งพี่บ่
แม่
อันเคสอยู่ไสนี่
สุยสิไปหมก
มาแต่สุยบ่เมืองจำพรไปแล้วเนาะ
แม่
ข้ามมุกอีก
ข้ามไปมุกอีก
อืม
บ้านบึกทง
เมื่อยเด้
ว่าเออเออ
กับอันเคสที่ประตูท้องไข่น่ะเพิ่นก็เปลี่ยนใจแล้วเพิ่นเลื่อนมาแล้วว่าซั่นอยากไปมุกบัดนี้
เอา
มีแต่อ้ายถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าแนวใดนี่
ถามไผ
บ่อันอันอันทางนั้นอ้ายถามอยู่บ่
ถามแล้วไปต้องเป็นลายเคสเพิ่นบ่เป็นลายเคสให้
อืม
ฮัลโหล
โอ้ยกัน
โอเคโอเคโอเค
มีแต่ว่าเอาพูดคุยกับทางแพทย์หมอเพิ่นอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยได้นอนอยู่นี่บานนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปอาทิตย์หนึ่ง
อืม แม่
ประมาณอาทิตย์ประมาณใด
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
เออ มีแต่ใช้น้องอีกคนหนึ่งเลยอยากหาเพิ่นจับกล้องให้นี่นะเออ
มาเขาน้อง
เออบ่เป็นหยังเพิ่นมาก่อนก็ได้
อีกโดน
อีกโดนบ่
โดย
เรียนนอกจาก
แล้วจับไหนบ่
คนเดียวจับสองลบไปยังซะเนาะ
โอ้สิไหวอยู่บ่
ได้
น้องได้บ่
ได้ มันบ่ได้นัด
อ่ะ
รูดมือหู้ดอก
บ่แต่ว่าบ่อยากให้มันเบิดเด้อเด้อจะจะแบบ ให้มันพอดีพองามหั่นนะโอเค
เอาข่อยเป็นหลัก
โอเคบ่อยากให้มันต่ำมันเออได้ละได้ละ
อ่ะเนาะโอเค
ได้ละอ่าขอบใจหลายๆครับสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เนาะเบิดสุผู้สุคน
มีแต่ตอนนี้เราอยู่โรงหมอ เอกชนนั่นแหละอยู่ฝั่งลาวตอนแรกว่าสิไปโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตก็ มันก็ย้านมันแออัดในการอยู่ร่วมกันหลายคนเนาะก็เลยทางไอ้ไอ้โยชน์เราก็เลยแนะนำว่า ปิ๊งขึ้นมาเลยโรงหมอนานาชาติ หม้องบ่าวเตียงกับสาวใบเฟิร์นมาฝากท้องอยู่นี่
อือฮึ
เนาะอ่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สิโหดแหน่ <laughs> จักหน่อยตอนนี้ประมาณเพิ่นตีคร่าวๆประมาณยี่สิบล้านเนาะแล้วเข้าไปที่นี่เพิ่นบอกว่าพ่อตู้นี่เลือดจาง
เลือดจางต้องหาเลือดมาเพิ่ม
ต้องได้หาเลือดมาใส่อีก
กรุ๊ปหยังล่ะบัดนี้
เอ่อเพิ่นยังสิตรวจใหม่อีกอยู่
อ่าต้องต้องรอผลตรวจมาอีกเทื่อนึง
อ่าเห็นบ่
อืม
มันก็มีโรคซ้อนเข้ามาอีกซี้
อืมก็
ซ่อน
ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย
เพิ่มไปอีก
แม่น
ตอนนี้ถ้าตีเว้าเป็นเงินกีบย้านพี่น้องบ่เข้าใจเพิ่นประเมินมาให้กี้นี่ประมาณ สามหมื่น บาท เฉพาะอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์แม่น
อาทิตย์หนึ่งประมาณประมาณซื่อๆได้พี่น้องเอ้ยแต่เราสิจ่ายหรือเราบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะ
แม่น
บ่ลีตีมาเป็นเงินบาทมันตกอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทอาทิตย์หนึ่ง สามหมื่น บาท
แต่ก็
แต่อาจเรามีโรคแทรกซ้อนบ่เราสิ ทรุดลงหรือว่าเราดีขึ้นอาจสิน้อยกว่าหั้นหรืออาจสิหลายกว่าหั้นก็บ่จัก
ก็ติดตามเบิ่งนำกัน
ต้องรอติดตามกัน
ตามสภาพเรา
เออตามร่างกา
แม่น
<laughs> ตามร่างกายตาม
ยถ้าว่าเพิ่นแข็งแรงอีกอาจจะบ่ฮอดมื้อนั้น
ภูมิต้านทานเรา
แม่น
หั้นนะ
กาย
และบ่ลี ก็ให้เพิ่น อ่ารวมยอดไว้มื้อออกจั่งมาจ่ายกันทีเดียวเพราะว่า ลูกเต้านี่แหละก็สิพากัน ไปหาเงินหาทองหารกัน
ขนขวย
ขวนขวายหาเงินก่อน ฮอดมื้อมันแหละก็จั่งหารกันว่าเออตกผู้เท่าใดเท่านั้นเท่านี้แล้วเราก็จั่งมาจ่ายเพิ่นบาทเดียวบ่สิจ่ายมายิกมาย่อยย้านมัน คือว่าหั้นแหละมันสิบ่นั่นให้เพิ่นรวมยอดไว้เนาะเพิ่นว่าก็มามาแจ้งไว้มาถามก็ได้ว่า มื้อนี้ยอดเท่าใดมื้อนี้ยอดเท่าใดเพิ่นสิแจ้งมื้อต่อมื้อ มื้อนี้ยอดเท่านี้มื้อนี้ยอดเท่านี้หั้นนะ
มีการหยังเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งอีกเทื่อนึง
พี่น้อง
จนฮอดมือออกเนาะ
โดย
จนฮอดมื้อออกพุ่นแหละพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ เลี้ยงข้าวสามมื้อสามเวลาก็
ตามเวลา
ตาม
ตามคาบ
สามคาบก็ตาม ธรรมดาของโรงหมอเอกชนเพิ่นบริการดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จับซอยอันหนึ่ง
ให้เพิ่นจับช่วยนี่ก็ได้มันจั่งขอบใจหลายๆจับจับตัวลุ่มก็ได้ <laughs> พี่น้องก็เฮ็ดได้ได้มันเกิดมาแล้วก็ บ่เป็นหยังเฮาก็ ขอแค่ให้พ่อเฒ่าเพิ่นเซาเนาะ
มีสองทางรักษาก็ลุย
แม่นมีช่องทางรักษาและรักษาแล้วมันหายก็โอเค เงินทองเฮาก็ อย่า อ่า
พอหาได้อยู่
พอหาได้อยู่ยังบ่ตายพี่น้องเว้าแนวนั้นแล้วก็
อืม
ใครกลัวมันคือน้องเวียงคำเนาะที่อ้ายไปมุกตอนน่ะ
สุดความสามารถแล้ว
แต่ว่าสุดเนาะ
สุดแล้ว
แม่นสุดความ
นั่นก็ทางน้อง
สุดตัวน่ะ
สามารถแล้วหมอเพิ่น
เพิ่นนี่ก็
บ่ไหวเออ
ก็สุดฝีมือแล้ว
แบบแฮ่งเฮาเฮาแบบ <coughs> ตกใจนะคันแบบนั้นแต่แบบนี้เฮายัง ก็ตกใจอยู่แต่ว่ายังบ่ตกใจปานใดเพิ่นยังว่ามีช่องทางรักษา อ่ายังอุ่นใจอยู่ลูกเต้าก็ได้เนาะ อ่าอันนี้ก็ทางบ่ลีก็แนะนำเคยเด้พี่น้องบ่แม่นว่า
เป็นลูกเขยบ่แม่นลูกอ่าลูกแท้ๆเนาะ
บ่แม่นว่าพ่อ บ่แม่นว่าพ่อบ่ลีกับบ่เชียงนะยันว่าพี่น้องบางคนบ่เข้าใจ เป็นลูกเขยเลา
เคยหรือว่าเป็นตัวแทนส่ำลูกก็ว่าได้อีก
เออแม่น
ผู้หนึ่งก็ว่าได้อีกบาดนี้
เพราะว่าลูกเมียเพิ่นก็ยากลูกน้อยเบิดแต่ละคน
ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นอันนี้แหน่จักหน่อย
ยาก ไปไสก็บ่ได้ <laughs> นะคือคือเห็นตามสภาพนั่นแหละพี่น้องก็มีแต่เพิ่นอาศัยอ่าลูกเต้านี่แหละเบิ่งนำกันเนาะ อืม
เฮ็ดจั่งใดก็ให้หายดีให้เซาเพราะว่าทั้งลูกหลานนี่ก็โอ้ติดตาม
เป็นห่วง
เป็นห่วง
ผู้ผู้แม่เลานี่เองก็จนป่วยนำคิดนำลูกหลายเด้
จน ป่วยนำมื้อนั้นก็โจมเนาะเป็นวิน
ชราแรงแหละ
ตัวเชื้อมินิออยล์นี่นะมันติดต่อมาจากพวกประเภทพวกเห็บ ไห หมัด เม็น
โอ
โอ้เกี่ยวกับพวก้นี้อันนี้เนาะ
พวกนี้เป็นพาหะ
คันสิเว้านี่บ้านเรือนชานถ้ามีแมวมีหมาพวกนี้นี่
เห็บ
บ่สมควรปานใด
บ่เนาะ
ถ้าเลี้ยงก็ต้องให้ยาควบคุมพวกเห็บหมัดให้เขาคันสิเลี้ยง
มันหลายแล้วเห็บหมัดนำหมูนำหมาบ้านเราเนาะ
พาหะ เออยุงก็แม่นยุงก็สมมุติไปกินเป็ดกินไก่มากินเราก็เชื้อมานำยุงก็
แม่น
เป็น
ก็แม่นอยู่อันนี้ก็เนาะ
อันตรายอีก
แม่นนี่แหละคือมินิออยล์มันมันเป็นสายพันธุ์ตัวมาใหม่ที่มานำสัตว์พวกนี้
เออเพราะว่าอันคือคือก่อนหน้าก็ทางพ่อตาเราเป็นไข้เลือดออก
เซาแล้วตัวน่ะ
ตอนนั้น
ไข้เลือดออกเกิดจากยุงบ่อ้าย
แม่นยุงเป็นพาหะ
อ่าเกิดจากยุงแต่เซาแล้วตัวน่ะ
แต่ว่าเรา บ่รู้ว่ามันสิเชื่อมโยงมาฮอดปัจจุบันในตอนนี้
แม่นคือเราสมมุติว่านอนไร่นอนนาซี้นะอาจสิมีภาวะตัวนั้นมานำ
นอนนาแล้วนอนนาประจำอ่าแล้วครับก็
แม่น คนเจ็บเด้อนี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวๆๆ
ฮัลโหลสบายดี ฮัลโหล
เอาเนาะก็มีแต่เราก็สิได้
โดยโดยจะได้เจ้า
นี่แหละเนาะ
เดี๋ยวให้เราคุยกันแป๊บนึงคือสิพาอยู่หั่นแหละ
ว่าเพิ่นสิฟ้าวไปต่ออีกแล้วพี่น้อง
มีคนเจ็บสิไปหมกกำลังมาแต่บุกส่ง
อ๋อโดยไปเดี๋ยวนี้เลยบ่เจ้า
นี่ก็มีเหตุมาอีกแล้วพี่น้อง
อ้าว <laughs> ว่างปั๊บเลย
ตกใจเด้
เงินโทรเบิร์ดเด้อใส่ไฟเขาก็ได้
เนาะ
อืม
เงินเราเบิดผู้เดียวเออเว้าเรียกมาเลยก็ได้เดี๋ยวเพิ่นโทรมาใหม่
มีแต่เงินนั่นเงินที่อันเพิ่น
เรือบ่
มันเหลืออยู่ห้าร้อย
เรืออยู่ห้าร้อย มีบ่เป็นหยังตอนนั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ทางเรือค่าใช้จ่ายตอนนั้น
ฮะ เอาไว้ใช้จ่ายต่างหากบ่
อ่า
โอเคโอเค
โทรมาแล้วปะป๊า
โทรมาเลย อ่ะห้ามก่อนเพิ่น <laughs> หรือเพิ่นบ่อยากให้จ่ายเงินบ่
เคสจะไป เคสจะไปหมู่เจ้า ฮัลโหลเจ้า เอ้า
อ่าตัดอีกแล้วเนาะ
เออเอาเว้าต่อ
เพิ่นบ่อยากให้จ่ายเงินเบิ่งแล้ว เออเอามีแต่บ่ลีกับบ่เชียงก็สิหารกันคนละ คนละพันช่วยค่าน้ำมันอาโยชน์เอานี่เลยอ้ายอย่าว่าซั่นว่าซี่ได้เด้อ
บ่เป็นหยังนะ
เอออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ
โดยๆ
อ่า
เอาคนละพันบ่
คนละ
คนละใบ
คนละใบ
เอาซั่นก็เก็บตัวนี้เด้อ
<laughs> คือเจ้าสิจ่ายผู้เดียวบ่
<laughs>
บ่แม่นนึกว่าอันอันนี้สิหรอก
เออ
คนละงัดคนละงัด
แบบว่าสิให้ก่อนแล้วจั่งเอาทีหลังหั้นนะ
เอ
เออ
อบ่
เอาที่สะดวก
จ่ายแล้วแหละ
ทีเดียวเลยแล้วเนาะ
เออเอาที่สะดวก
อ่าก็
เอาสาธุอ้ายเด้อ
ช่วยนะพี่น้องช่วยบ่แม่นว่าจ้างว่าซั่น
ขอบใจหลายๆ
โดยๆ
ว่าซี่นะช่วยเพราะว่าก็ต้อง
ตั้งใส่น้ำมันช่วยกัน
ใส่น้ำมัน
จ้างใส่น้ำมัน
ว่าเราเดินทางนี่คือเรารู้แหละพี่น้อง
ช่องลบแล้วเราก็
เติมน้ำมกน้ำมันค่ากินค่าอยู่
ไปกลับ ไปกลับสี่
สี่เที่ยว
<laughs> สี่แล้วไปแล้วก็กลับมาเด้
โดย
ไปอีกมาอีก สี่ลบ
เออดอก
อืม
เอออ่ะอ้ายเด้อ
ใจหลายอยู่ดีมีแรง
โอ้ย
เลย
เนาะ บ่ว่าอยู่
พาออกเหตุอีก
มือเป็นๆ
สิมีเหตุไปไทยอีกแล้ว
บ่ได้อยู่ ไปไทย
แม่นพัวพันมา
ไปเลยเนาะ กันว่าทางบ่ดีก็โกนไว้แล้วว่าได้กันเนาะเที่ยวไปไทยนี่
สองเคสเลย อย่ามามีแต่ห้อยโลนเฮาบ่จัก
ไปเด้อ <laughs> ไปเลยจนว่าคุ้นแล้วนะว่าได้ก็ได้
แม่น
เอ้ยเออ
บางเทื่อมาบ้านตัวเองหลงภาษาเว้า
ๆลงบ่
หลงหลง
อืม
สวัสดีค่ะบ่
คำเว้า ถามว่าไปจับของเราว่าไทย
หลงกลับ
เออพอเซ็นแล้วขอบคุณค่ะ
เออ
เซ็นปึ้มอยู่ด่านลาวแล้วหลง
อ๋อ อ่าไปสามีแต่เพิ่นพาออกเหตุเนาะ
โดยๆเฮาสิโทรโดยๆๆอยู่ดีมีแรงเด้อเจ้าอยู่ดีมีแรงขอบใจหลายๆ
เออขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ โดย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  มีแต่สิ โอ้แล้วจะว่ากันยังมีอีกหลายเรื่องอยู่พอตู้ท่องไข่ท่องหยังนำแน่สิได้หาไอ้โยดอีกบ่หรือว่าแนวใด
มีหยังก็ โดยโทรหาประสานหามีหยังก็ได้
จักประสานหากันเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่ากันตัวนั้นเนาะ
เอาพอตานี่ก่อนเมื่อย
แม่นๆแม่นเอาทีละอย่างอย่าพร้อมกันพร้อมกันแล้วเราบ่ทันเดะเอาทีละอย่าง
บ่ทันบ่ทันเมื่อยเมื่อย
เออเนาะ
เออๆมาน้องมา
เนาะ
โดยๆๆ
โอเคขอบใจหลายๆเออๆๆอืม
โอ้
ได้บอก
จนมืดเนาะ
จน มืดค่ำค่ำมืด
อ่า
ผู้น้อยเพิ่นพักแล้วบ่
บ่ยังเปลี่ยนเปลี่ยนหน่วยมันจะมีเราแบ่งเป็นสองหน่วย หน่วยละสองคนหน่วยละสามคนซี้นะ
เออเออๆๆๆ
อ่าหน่วยได้ออกแล้วเหตุหนึ่งเหตุต่อไปเป็นหน่วยที่สองออก
บ่าวอันนั้นเพิ่นหยังก็บ่าวอิหยัง แฮมบ่าวอิหยังก็เลาเพิ่นอยู่กาแดงบ่
แม่น แม่น
เออสิได้ทักหาเพิ่น ถ้าว่าเพิ่นได้เติมเลือดหั้นนะกาแดงนี่คือหม้องหม้องเลือดบ่หม้องบริจาคเลือดบ่
อืม แม่น แม่น
อืม
เออเดี๋ยวสิทักหาเลา หรือ
เขาไปพัวพันในศูนย์เพิ่นเลย
กาแดงเออเบิ่งคันว่าเลือดเราแนะนำว่าคันมีเลือดถูกแหละคันมีลูกมีหยังให้ลูกบริจาคให้โลด
อ๋อเออๆๆ
เดี๋ยวรอตรวจมาก่อนเนาะ
ตรวจก่อนว่าครบยัง
อืมว่ากรุ๊ปหยัง
แม่นคันว่าลูกเราบ่เอาออกบ่ได้
เออๆๆ
กรุ๊ปหยัง
แท้ๆให้เป็นทางเลือกสุดท้ายคือกาแดง
ไปซื้อเอา
แม่น เฮ็ดแบบนั้นเอา
ไปหาเพิ่นไปหาเพิ่น
เนาะ
อื
เพราะว่า
ม
ถ้าเลือดลูกอะสิดีกว่า
เรา แม่นลูกคันมีลูกหลายคนจังซี่น่ะเลือดกับเลือดโดยตรงเชื้อสายเดียวกันมันจะดี
ผู้สาวลูกสาวผู้สาวอะ
มีก็มีแต่ลูกสาวซ้ำบัดนี้เนาะ
ลูกสาว
ลูกลูกชายก็มีอยู่คนหนึ่ง
ก็เบิ่งว่าเขา สุขภาพเขาโอเคบ่สมบูรณ์บ่
เนาะ แต่ว่า
บ่ปานใดดอก
เกี่ยวกับแต่ละ
เขาบ่ปานใดแล้วบ่ออกเด้
แต่ละคนนะเอาอีหลี
แต่ว่าลูกเราแต่ละคน
ยาเด้
บ่แม่นเว้าดอก
นี่ อืมมัน เอามองเปอร์เซ็นต์หลายนี่
อีกอย่างลูกยังกินนมอีกแน่เนาะ
เออ
แม่น
มีแต่คนเลี้ยงลูกน้อย
โอเคบ่ได้ก็ได้
บ่ปานใดดอก
พอลูกกินนมก็คือกินเลือดนั่นแหละ
<laughs>
เอาง่ายๆละ
แม่น พอเมียลุงเฮิมก็จ้อยเมียบ่ชิงก็อยากจ้อย
พอปานกัน
เมียบ่ลีนี่
นี่ก็พูดน้อยๆนึงนะ
เออแม่นก็ก็บ่ได้นี่ปานใดนะ
โอเคบ่เป็นหยังครับบางเทื่อยังให้นมลูกอยู่ก็นั่นน่ะอาจจะเมื่อยแฮงบ่ได้ดอกบ่ไหวดอกเพราะออกมันออกหลายเด้
ต้องไป มันก็เสี่ยงเลยเนาะ
ออกเป็นพิษ
โอ้เป็นวินแล้วแหละเป็นวินคาเตียงแล้วแหละ
วินนั่นแหละ วินนั่นแหละวินอีหลีเอาเลือดออก
แม่ คันผู้นักนี่ก็ห่วยได้เข้าออกซี่แหละ
อ่า ไปโอเคจบเสร็จสิ้น
เนาะ
การไปไทยมื้อนี้
โอเค
จบ
ยัง
ขอบใจหลายๆเดี๋ยวสิติดต่อ
<laughs> ขอบใจคือกันนั่นแหละขอบใจอ้ายแหละเนาะโดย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 
โดยๆมีหยังประสานหา เคสมื้อนั้นก็ คันว่าเราอยากไปมื้อใดก็ลองประสานเบิ่ง แต่ว่า
มีแต่เฮาเบิ่งผู้เฒ่านี่แหละ
แม่นผู้เฒ่าก็
ผู้เพิ่นท้องไข่นะ อยาก
อยู่
อยากไปแล้วบัดนี้อยากมาเลย
จะแม่นหลังจากเพิ่นจัดห้องขึ้นนอนหยังเรียบร้อยก็ แบ่งเวียกกันผู้หนึ่งอยู่กับผู้หนึ่งไปเฮ็ดตัวนั้น
บ่เฮาได้ยินทางอ้ายเตียงมาว่าอ้ายอ้ายส่งถามทางโรงหมอมุกบ่
ถามแล้ว
เพิ่นว่าเป็นไปได้
เพิ่นว่าให้เอาเคสไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นจะเบิ่งเป็นรายเคส
ถ้าอ๋อ
อ๋อต้องเอาคนไปใช่บ่
แม่น
ต้องเสี่ยง
เสี่ยงเอา
เสี่ยงไปเบิ่ง
เอาคนไปตรวจมันก่อน
ถามว่าเสี่ยงก็บ่เสี่ยงดอกเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะประสานหาเรื่องอะนะ อ่าต้นสังกัดของหมอเราหั่นน่ะคือจังซี่นะเขาจะประสานกันเอง
เพิ่นเพิ่นจะประสานกันเองเนาะ
รัฐกับรัฐน่ะแม่น พอเขาถามทางอะนะประกันสังคมทางโรงหมออินเตอร์เขาก็บอกว่า
ละ
โรงหมอรัฐเขาจะประสานกันให้ ว่าเคสมันจะใช้บัตรได้หรือบ่เขาจะประสานกันให้โลด
เออเออแม่น แม่นแม่นแม่น แม่น อ
เพราะเบื้องรัฐเขาจะบ่ถิ่มแน่นอน
ืมอืมอืม ถ้าว่ามันมันได้บ่ได้เฮาไปเพิ่นว่าบ่รับเฮาก็มาเนาะเว้ากันแนวนั้นโลดนะพี่น้อง
แม่นครับว่าเออมีมีกำลังก็
เออ กำลังบ่มีแหล้วตอนนี้
นะ
กำลังน่ะมีอยู่หมื่นบาท เฮาเว้ากันแบบตรงๆเออ
ไตนี่เขาเว้าซื่อๆเลยคันเด็ดเจาะขนาดนี้เนี่ย
แม่น
มันเว้าเรื่องถามหาเงินแสน
อ๋อเว้าเรื่องเงินเลยแล้วเนาะ
ถามเงินแสนแล้วได้บ่ได้เว้าเรื่องง่ายๆเลย
แม่นเฮาเฮาพอรู้อยู่
อืม
แต่ว่าเฮาประเด็นว่าเฮาอาศัยอยากอยากใช้บัตรเลาหั้นนะ
คันบัตรเราซอยได้เนาะนั่นน่ะ
แม่น แม่น
มูลค่าเราเฮ็ดก็สูง
ช่วยได้หรือว่าค่าบัตรช่วยบ่ได้ก็กลับมาแล้วจั่งว่ากันใหม่อีก
แม่น
แต่ว่ามันสิเสี่ยงบ่เนาะ
ห่วย ถามว่าเสี่ยงบ่มันก็
อ่า
ลองไปเบิ่งแหล้วเพราะว่าเขาให้เอาคนเจ็บไปเด้
อืม ถ้าว่าเพิ่นว่ามีค่าใช้จ่ายก็ต้องหลายก็ต้องฮุบมาแหล้วเนาะ
ห่วยเพิ่นว่าเอาบัตรบ่รับเด้อก็
แม่นตัวนั้นก็เราก็ ต้องแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเลย
คุมมา คันว่าเออบัตรเพิ่นคุ้มครองได้เดี๋ยวเขาแจ้งต้นสังกัดคุ้มครองได้ปึ๊บ
หรือมี
ปะให้เพิ่นเฮ็ดเลย
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพิ่นอาจสิเว้าดอกเนาะ
นี่
อืมอืมอืมพี่น้อง
ขนาดบัตรสามสิบบาทคือเบื้องคนไทยเองเนี่ยเขารักษาทุกโรคแค่
ก็บ่ได้จ่ายหยังเนาะ
สามสิบบาทแล้วจ่ายประจำของเขาน่ะ ค่ายุค่ายาที่เขาปัวเขาก็ปัวปกติ
เออ เออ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 เรื่องพ่อตู้อ้ายเขียวท้องไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าหมอผีนี่คือว่าเพิ่นบ่รับแล้วบ่แนวใดหั้นนะก็เลยยาบัดนี้
ผียอมแล้วเนาะ
ใหญ่ๆเนาะอยู่บ้าน
ยอมแล้ว อืม
ว่าง
ฮัลโหล
อันนั้นคอย
ได้แล้วบ่บัดนี้
ฮะ อยู่โรงหมอนานาชาติ
เนาะโอเคว่า ผมมกขอบใจ
ไปเลยบ่อ้าย
เพิ่นใส่ยาแล้ว
โอ้โดยโดย
อยู่โรงหมอแขวงนั่นก็เลย ให้ฟังอาการก่อนผมไปเจ็บแฮงหลายไปฮอดพู้นหมอเฉพาะทางบ่อยู่ก็
โอ
จะ จะนอนใส่ออกซิซื่อๆแหละ
้ อ่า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 
ยังยังอีกเคสหนึ่งมาแต่จำพร
แม่นยังเฮ็ด
เอาโอ้หลายเคสอีหลีนี่เนาะ
เคสน่ะก็ แม่นเคสน่ะกำลังออกรถมากินนะ
มื้ออื่นนี่คันเราบ่ดีขึ้นนี่เดี๋ยวเราไปหมกแต่เช้า
อ
แต่เคสแม่จ้อยน่ะประมาณแปดโมง
ื ม
แม่นเคสน่ะโอ้เราหมอนัดเราอยู่แล้วบ่ยากนี่
อืมอืมอืม
แม่น
ถ้าบ่เป็นหยังเด้
อืมอืมอืม
แต่เบอร์เราก็จักอยู่ไสบ่ได้จื้อกัน
ก็บ่มี WhatsApp ลูกชาย
อืม
เนื้อพูดว่าอยู่
อ่ะแล้วโทร
ไปมีแต่บ่ลีก็สิขอโตวเมื่อหับครอบครัว มาเยี่ยมมายามก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิดึกก่อนเนาะ
ไปผู้หนึ่งบ่
อ่าให้บ่เชียงอยู่นี่แล้วเฮาสิเมื่อเนาะ
โอเค หมอจัดขึ้นห้องแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ห้องฉุกเฉินอยู่ติ
อ้าวเลือดเรื่องเลือดเด้ซั่น
จังว่าเพิ่นว่ามื้ออื่น
ต้องใส่มื้อนี้หรือมื้ออื่น
เพิ่นว่ารอเบิ่งหมอหมอใหญ่มาก่อนบ่
อ๋อใส่ก็สิได้ขึ้นห้อง
เพิ่นสิใช้ยาตัวฆ่าเชื้อมินิออยนี่ต่อเนื่องก่อนเพิ่นว่าเรื่องเลือดจังว่ากัน
เข็มหนึ่งอะฉีดแล้วเนาะ
ฉีดฉีดเข็มหนึ่งแล้วอ่าใช้ถุงหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตอนแลงครบหกชั่วโมงสี่ชั่วโมง
เพราะว่ามื้อหนึ่งเพิ่นต้องใช้สามถุง
ครับเข็มเช้าสวยแล้วก็แลง สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง
โดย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  พี่น้องไปโอเคขอบคุญขอบคุณหลายๆได้เด้อ
เจ้าขอบใจเด้อมีหยังประสานหา
ไปไป เจ้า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 
เคสของอ้ายอันนั้นก็มื้ออื่นจึงว่ากัน
<laughs> เมื่อย
แม่น
อ้ายทองไข่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วแล้วประสานหาซุเจ้าเองบ่หรือว่าซุเจ้าไปหาเรา
อ่าเพิ่นมาขอความช่วยเหลือ คล้ายๆเพิ่นมาขอความช่วยเหลือแหละมีคนแนะนำแล้วให้ชุมเราไปถ่ายคลิป
อ๋อ อืม
เราไปถ่ายคลิปแหละ
เพื่อประสานเกี่ยวกับการครอบครัว
เอ่อก็ แม่น และตอนนี้น่ะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นน่ะฝากเงินเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นกู้ภัยตรงนี้นี่
ฮัลโหล
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
โทรหาแต่ละมื้อน่ะบ่แม่นผู้บ่าวเลยโทรศัพท์สมัครมีแต่คนเจ็บ
<laughs> คือตอนนี้น่ะบ่ลีพี่น้องนี่เนาะมีเงินอยู่สาอ้ายเขียว อ้ายเขียวเพิ่นที่เพิ่นท่องไข่น่ะหมื่นบาท ก็ยังคิดหนักอยู่บ่ฮู้ว่าเราสิไปแนวใดต่อมีเงินทางแม่วันสุริเพชรเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราก็อยากอยากขอ ตัวบัตรสามสิบบาทนี่แหละว่ามันสิไปต่อได้บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเรื่องพ่อเฒ่าแน่บ่ลีก็โอ้ยวุ่นวายเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหลายก็อ้ายหัว
จักสิไปทางใดทางยาเนาะ ไปมีแต่ให้อ้ายเรา ไปเอาเหตุก่อนเดี๋ยวรบกวนเนาะหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะลุงป้าน้าอาที่ฮักเพลงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยคอยติดตามให้กำลังใจบาลี่แล้วก็ครอบครัวบาลี่แล้วก็ทีมงานเฮาเบิดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามทางพ่อตานำแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึงหรือสิหลายกว่าหั่นเนาะค่าใช้จ่ายกับบาลี่ให้เพิ่นลงบิลไว้ลงไว้ลงไว้รวมกันแหละครอบครัวจังมาหารกันมันขาดเหลือเท่าใดก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะเฮ็ดได้มันเกิดแล้วเบิ่งแยงกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุทุกคนเด้อเจ้า โอเคพี่น้องว่าสิจบแล้วว่าเชียงว่ามีเรื่องอยากมีเรื่องมาแจ้งอีกบ่
มายังบ่จบยังเพิ่มเติมมาอีก
มีหยังเพิ่มอีกข่าวดีบ่หรือข่าวร้าย
เพิ่มเติม ก็ข่าวดีอยู่
โอ้ใครอยู่คันว่าข่าวดี
อ่าเพิ่มคูณสอง
ข่าวดีคูณสอง
คูณสองดีบ่
โอ้ดีแล้วคันว่าข่าวดี
คูณนี่คือเพิ่มได้เพิ่มก็คือเสียเงินเพิ่ม
โอ้โหบ่ดีไปเลยนะซั่นน่ะ
พอดีเพิ่นเอิ้นเข้าไปก่อนสิย้ายขึ้นไปห้องพิเศษก็อ่าแจ้งเพิ่มเติมอีกเพิ่นว่าเพื่ออ่าให้เข้าใจอีกเทื่อนึงเนาะก่อนหน้าก็เพิ่นแจ้งมาว่ายาต้านเชื้อนี่แหละยาฆ่าเชื้อนี่ตัวหน้าก็มื้อหนึ่งสิใช้สามอย่างละเป็นมื้อหนึ่งก็เป็นสามเนาะ
สามคาบ
สามคาบสามขวด
สามคาบสามเข็ม
สามขวดบัดนี้เพิ่มอีกอย่างอย่างละสามก็เท่ากับเป็นหกบาดนี้ช่วงละสอง
ป๊าดโธ่
เชื้อมันกำลังกระจายตัว
ช่วงละ เพราะว่า
ต้องได้คุม
เพิ่นตรวจเบิ่งมันต้องเพิ่มเพราะว่าเชื้อหมายว่ามันคือทางอ้ายเพิ่นบอกคือนี่แหละมันเพิ่มแรงต้องใช้ยาคุม
เชื้อมันกำลังกระจายโตแรง
เออต้องใช้ยาตัวนี้ฆ่าแบบตัวนี้โดดได้
อื
ก็เลย
ต้องได้คุมมันให้มันได้
ม
แม่นต้องคุมให้ได้
ต้องคุมให้มันอยู่
แม่น
วันนี้ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นอีกบวกขึ้นไปอีก
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม
คูณ
คูณขึ้นอีก
คูณขึ้นไปอีก
ตาม
คูณเฉพาะแต่ค่ายาดอก
คูณค่ายา
คูณแต่ แต่ค่ายา
ค่าห้องก็ส่งโต
ค่าตัวนั้นก็คือเก่าปกติ
ค่าห้องนี่มื้อหนึ่งประมาณ สองพัน หน่อยๆ
แม่น
ประมาณ สองพันสองร้อย บาทตีไปแล้วได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะอ่าและค่ายาต่างหาก
อืม เออ
อ่าป๊าดโธ่ตอนแรกเพิ่นว่าสิใช้ประมาณตีสามหลอด
แม่น
สามหลอดแต่บัดนี้เพิ่นเพิ่มมาเป็นหกหลอด
เป็นหก
คูณสอง
อ่าช่วงละสอง
ช่วงละสองเป็นหก
เช้าสองเที่ยงสองแลงสองประมาณนี้
บ่แม่นเช้าสองแลงสองบ่
บ่สาม
เช้าสวยแรงสองสองสอง
เป็นหก เออเป็นหก
อืมเป็นเป็นเพลงได้ตัวไหนเนาะเช้าสองแลงสองเออๆโอเคโอเค
อืมบ่เอาตัวนั้นนะเพลงน่ะบ่เอาตัวนั้น <laughs>
โอ้ยพอคลายเครียดพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาเนาะสิเฮ็ดแนวใด
เออตามนั้นแหละมีแต่ว่าอีกประมาณสามสิบนาทีก็สิได้เคลื่อนย้าย
เข้าห้อง
ไปห้องเพิ่นแล้วบัดนี้
พิเศษ
ห้องพิเศษว่าอยู่อยู่ในอ่าตรวจเอาน้ำขาดสิ่งนี้อยู่ตอนนี้ก็แล้วก็รอเพิ่นแล่นเอกสารอยู่รอตอนนี้แล้วก็เคลื่อนย้าย
อืม
อืมโดย
อืมๆๆๆ
อ่าแล้วก็เพิ่มเติมอีกพอดีทางเกี่ยวกับตรวจเลือดบัดนี้เดี๋ยวทางแพทย์ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นว่าพังเบิ่งมื้ออื่นตอนช่วงตอนเช้า
เพราะเราต้องได้เติมเลือดเนาะ
อืมเพราะเลือดนี่มีอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
อ่าเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงต่ำ
แม่น
เม็ดเลือดต่ำ
อ่า
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แหละเพิ่นว่าถ้าทางแพทย์เพิ่นมาแพทย์ใหญ่เพิ่นมาเพิ่นบอกว่าสิให้รักษาโรคตัวนี้ก่อนบ่หรือว่าสิให้ใช้เลือดมื้ออื่นให้คำตอบ
ยันว่ายันมันต่ำกัน
แม่นแต่ว่าหากเพิ่นก็วิจัยมาเพิ่นบอกว่าคร่าวๆว่าอาจจะใช้เลือดเพราะว่า
อื
เลือดเราตกแรงอยู่เดะ
ต้องให้เรามีแฮงก่อน
ม
ให้มีแรงก่อนเนาะ
อืมๆๆๆ
อืมเรื่องเลือดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงตัวนี้ไปกวดมาได้กรุ๊ปหน่อยก็คือรู้กันหั้นแหละผู้ใดสิตุ้ยๆพีนี่ก็ถึกก็
อืม ข้อยย้านๆนะข้อยเว้ากับเรื่องดูดเลือดนี่เฮ้ยอือ
จำเป็นแหล้ว
เลือดไหลเอาลุๆๆๆ
โอ้บ่เว้าแล้วเป่งเนาะ
ว้าย อ่าแม่น
ไหลเลย
คือท่อน้ำนี่แหละลุๆๆของแทงมันเส้นเลือดใหญ่
เออ อืม
อื
มันแบบเส้นหม่องจบเลยเนาะ
ม
แม่น
โอ้จบ
ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ย
เออเอาเนาะ
นึกว่าสิมีข่าวดีซิดอก <laughs> มันบ่ได้ดีไปเลยข่าวร้ายสองชั้นบ่ได้แบบนี้
โอ้ยข่าวเพิ่มสองชั้น
ข่าวร้ายสองชั้นเลยแบบนี้นะ
เออ
สู้สู้สู้
ทำนั่นแหละเนาะ
เออต้องสู้แล้วถอยบ่ได้แล้วมาฮอดพี่เลย
สู้อย่างเดียวตัวนี้เนี่ยเพราะว่า
อ่า
ถ้าถอยนี่คือ จบแล้วบ่มี
ขี่เรือไม่พายคนละอัน
ถอยอย่างเดียว
หยุดบ่ได้ต้องพายอย่างเดียว
ต้องพายอย่างเดียวตัวนี้นี่พายให้สุด
บ่พายมันก็ไหลไปทางอื่นบัดนี้เอ้า
ไปให้สุดไปให้ถึง
พายต้องพายต้านน้ำ
โอ้ยถอด
เออ
ถอดหมวกก่อน
หมวกก็จนมีกินบ่เบิดมื้อบ่
โอ้ยบ่ได้ชักอยู่
<laughs>
เฮ้โอเคซับไป
เนาะเอาทำนั่นเลยเด้อพี่น้องเลย
ไป ไปอยู่ดีมีแฮง โดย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 อ้ายก็อยู่ท่าอยู่นี่บ่
แม่นนั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขามาแถวใกล้ๆเลย้เราก็ออกไปหลัดเลย
โอ เจ้าเจ้าเราสิไปมุกต่อได้พี่น้องอ้ายแล้วก็ได้เนาะ
โชคดีโชคดี
เจ้าเจ้าอ้ายเอาโอเคอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มเติมเพิ่น เป็นว่าใส่ยาเพิ่มอีกสองชั้นขึ้นว่าซั่นคูณสองเนาะ เออเอาเอาติดตามกันตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยโดยโดย